ยายกำลังซื้อไก่งวงวันขอบคุณพระเจ้าในซูเปอร์มาร์เก็ตทันใดนั้นคนร้ายสองคนที่ถือปืนวิ่งเข้ามาหายิงพนักงานร้านต่อหน้าเธอเธอกลัวที่จะขดตัวอยู่ในมุมที่จะย้ายในใจยังคงอธิษฐานหวังว่าจะไม่ถูกนักเลงจับได้ตอนนี้เธอหวังว่าตัวเองจะรอดชีวิตมาได้แต่พระเจ้าดูเหมือนจะจัดการเป็นอย่างอื่น พวกอันธพาลไม่รู้เลยว่าพวกเขายุ่งกับใครหนึ่งบุตรชายของนี้เก่ายายมีอำนาจมากในการจัดระเบียบในชุมชนท้องถิ่นในวันงานศพของเธอผู้คนทั่วเมืองเดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้กับเธอเธอเป็นคนที่รักในชุมชนการทำบุญที่โด่งดังกว่าสามสิบปีเธอรับเลี้ยงเด็กกำพร้ากว่าร้อยคนและยังช่วยให้พวกเขาพบครอบครัวบุญธรรมแต่มีเด็กสี่คนที่ป่าเถื่อนไม่เคยมีใครรับเลี้ยงเธอทนไม่ได้ที่พวกเขาจะระเร่ร่อนอยู่บนถนนและหิวโหยดึงพวกเขาใหญ่ด้วยตัวคุณเองเลี้ยงจนโตเต็มวัยลูกชายคนโตเกิดมาเพื่อเป็นคนโหดร้ายปะปนอยู่ในองค์กรชุมชนท้องถิ่นภายในระยะเวลาเพียงสองปีเขาและสามพี่น้องของเขาปกครองสังคมทั่วเมืองอย่างรวดเร็วกลายเป็นหัวหน้าสมาคมแต่แม่ของพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ต้องขอบคุณคำสอนของเธอที่ไม่หยุดยั้งในที่สุดพวกเขาก็กลับคืนสู่ความชั่วร้ายลูกชายคนโตออกจากสมาคมโดยสมัครใจลูกชายคนที่สองแต่งงานมีครอบครัวธุรกิจยังคงเฟื่องฟูลูกชายคนที่สามเข้าร่วมเป็นทหารเกณฑ์ไปรายงานตัวแล้วลูกชายคนเล็กนั่นไปไล่ตามความฝันทางดนตรีของเขาช่างสับสนเหลือเกินเพื่อเป็นเกียรติแก่มารดาของตนสี่พี่น้องมารวมตัวกันนั่งลงและกินไก่งวงวันขอบคุณพระเจ้าที่แม่ไม่สามารถนำกลับบ้านถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยู่แล้วแต่พวกเขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ที่นั่งที่เธอมักจะนั่งราวกับยังได้ยินเสียงของเธอนำทางพวกเขา
Zip up your mouth, Jeremiah. You grow up in a barn? I know bad things happened to you before you came to me. But you're safe now.
พวกเขาไม่สามารถยอมรับได้แม่ที่เลี้ยงดูมาก็หายไปพวกเขาสาบานว่าจะต้องหาฆาตกรให้เจอแล้วฆ่าเขาแต่ตำรวจบอกพวกเขาว่ามันเป็นแค่คดีฆาตกรรมแบบสุ่มไม่มีเบาะแสเลยแต่ในเวลานี้หนึ่งในบาร์เทนเดอร์ที่ได้รับความช่วยเหลือจากแม่ก่อนหน้านี้ดึงพวกเขาไปด้านข้างบอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นพวกคุณไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านน่าจะเข้าใจจากนั้นพวกเขาก็พบเจ้าของทันทีกลับดูวิดีโอในวิดีโอแม่ของพวกเขาซ่อนตัวอยู่แล้วและพวกอันธพาลได้ขโมยเงินไปแล้วและไม่จากไปกลับจงใจหาเธอออกมาให้ฆ่าการตายของเธอไม่ใช่อุบัติเหตุขณะที่เจ้าของร้านยังให้เบาะแสคนที่ให้การกับตำรวจว่าเป็นอุบัติเหตุเล่นบาสเกตบอลที่สนามฝั่งตรงข้ามเป็นประจำเขามีผมหยิกใหญ่ยุ่งเหยิงสี่พี่น้องรีบวิ่งเข้าไปในสนามบาสเกตบอลลูกชายคนโตเดินตรงไปกลางสนามหยุดการแข่งขันแสดงปืนพกสั้นถามสิว่าขนม้วนใหญ่อยู่ไหนแต่ในเวลานี้ชายหนุ่มพยายามที่จะหลบหนีลูกชายสี่คนพบเขาทันทีทันใดเด็กคนนั้นพยายามหนีเอาชีวิตรอดปรากฏว่าถูกลูกชายสามคนหยุดไว้ได้ทันทีเด็กไม่สามารถหลบหนีได้ในที่สุดกล่าวว่าที่หัวระเบิดเป็นพี่ชายของเขาพวกเขาสมคบคิดกันเพื่อให้การเท็จคือการฆ่าปิดปากเกรงว่าตำรวจจะมาเปิดประตูบ้านทันทีที่พวกเขาพบชายคนนั้นผู้ชายตระหนักว่าพวกเขาถูกค้นพบเพียงแค่ดึงขาและวิ่งเขาเข้าไปในลิฟต์ทันทีพี่น้องหลายคนวิ่งตรงไปที่ชั้นสิบลูกชายคนโตชักปืนออกมาขู่อีกแต่ทันใดนั้นผู้ชายก็ปล่อยสุนัขดุร้ายสองตัวกระโจนเข้าหาลูกชายคนโตทันทียังดีที่ลูกชายทั้งสามหยิบถังดับเพลิงขับไล่สุนัขดุร้ายระหว่างนั้นชายคนนั้นพยายามใช้เชือกเลื่อนลงมาทางหน้าต่างเพื่อหนีและดูเถิดเมื่อพี่น้องสี่คนวิ่งเข้าไปในหน้าต่างลูกชายคนโตแต่มีสติสัมปชัญญะเมื่อเห็นเขาคว้ามีดทำครัวสะอาดและเรียบร้อยคือมีดเชือกถูกตัดออก